คนละเป็ก อี พี นี้นะครับพี่เป็กขออาสาพาทุกคนเดินทางไปบนเส้นทางถนนเลียบชายทะเลที่สวยงามที่สุดในจังหวัดนครศรีธรรมราช ชื่นฉ่ำวิวธรรมชาติกับแขกรับเชิญที่เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งตำนานความหล่อขั้นเทพของเมืองไทย
ไม่ต้อง happy birthday แล้ว วันนี้เกิดเรื่องเลยนะ
โดม ปกรณ์ ลัมนั่นเองครับ ที่วันนี้นะครับจะมาล้วงลึกให้รู้ถึง
พูดเล่นเนี่ยเรา
ไม่สนิทเท่าพี่เต๋าใช่แบบว่า
ที่มาของความขั้นเทพอีพีนี้บอกได้เลยครับว่า
ของยังได้อยู่แต่ เร็วๆเดี๋ยวเชื้อ
ใช่
ทั้ง
มึงหมด
พี่ดูเริ่มจางๆแล้ว
ซึ้งทั้งสนุกและก็ประทับใจอย่างแน่นอนครับ
เมทัลเป็นไงพี่ว่าเขา
ตอนแรกเราก็กังวลนะเพราะว่าเขาเด็กกับเราเยอะเลยพี่พี่เป๊กรู้จักดาราแบบเยอะมากอะ
กังวล เฮ้ยโดมวันแรกเจอกันวันไหนวะ
เอาตรงๆเลยอะตอนนั้นน่ะผมก็คบกับคนเก่าเนาะ
เยอะ
<laughs> เอารถคันหนึ่งมาเราอยากทำให้มันซิ่งอะไรอย่างเงี้ย อาร์ พี เอ็ม นอกจากเป็นพี่ที่รักเป็นกรรมการห้ามมวยด้วยครับมันทำให้เรื่องจากแรงมันก็กลายเป็นเบาอะไร
แต่เวลาเรื่องกูไม่มีใครเข้าเลย
โอ้โหพี่ใคร
ปล่อยมันซวยอยู่คนเดียว
ใครจะกล้าครับ
พี่หนุ่มมีคนมาขับรถผ่านมันปัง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 
ยิง อือหือ
จริงๆ
อือหือพี่
คือโดมเนี่ยนะก็
ผมก็ไม่เด็กแล้วนะพี่
สิไม่เกี่ยวพร้อมยัง
โอ้โห ถามคนนี้ค่ะ
เร็วๆเดี๋ยวเดี๋ยวเชื้อมึงหมด
ใช่ดูเริ่มจางๆแล้ว
ลูกเราอ่ะคือก็ต้องการมีน้องมากเลยทำหน่อยนะ
จริงวะเนี่ยมาบอกพี่แบ๊กว่าทำหน่อย
สุขทันทีที่เที่ยวไทยกับพี่เป๊กสัญชัยในคนละเป็ก
ประกันท่องเที่ยวไม่มีไม่ได้จริงๆนะคะ
กล้อง
อยู่นี่
พาสปอร์ตกระเป๋า ไหนอะ
ทริป Travel Sure จากทิพยประกันภัยคุ้มครองจริงตลอดการเดินทาง เที่ยวที่ไหนก็หายห่วง
ตอนนี้นะฮะก็เป็นเวลา สิบโมงละเดี๋ยววันนี้ผมไปนครศรีธรรมราชนะครับไปเจอพี่เป็กสัญชัยของเรานะฮะรายการคนละเป็ก ไม่รู้จะคนละเป็กจริงหรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวต้องลองไปดูแต่ว่าวันนี้เราบินกันแอร์เอเชียนะฮะก็บินคุ้มคุณภาพครบเลยนะครับแล้วก็วันนี้ก็เป็น Premium Flex ด้วยใช่ไหมฮะที่ใช่โอ้โหอย่างนี้ก็สูงสูงแบบผมนี่ขายืดสบายเลยนะฮะแนะนำนะฮะถ้าเกิดใครตัวสูงสูงเนี่ยก็ Premium Flex ไปเลยแถมมีอาหารด้วยอาหารก็รสชาติเยี่ยมเลย
เป็นไงน้อง thank you นะที่มา
โอ้ยินดีครับพี่เป็กครับยินดีมากพี่
ขอบคุณมากเลย
ครับ
ทางภาคใต้แม่งชิลทุกจังหวัดเลยนะ
อืมครับ
ทะเลสวย
อืม
คือภาคใต้เนี่ยจริงๆมีอะไรหลายๆอย่างที่คนไทยเรายังไม่ค่อยได้มานะโดม
จริงๆผมว่ารายการดีนะพี่เป็กทำให้คนได้เห็นตรงนี้เนาะ
เนี่ย เมทัลเป็นไง
เอท่านเหรอพี่ก็
ลงตัว
ลงตัวพี่ตอนแรกเราก็กังวลนะเพราะว่าเขาเด็กกับเราเยอะไงพี่เขาเด็กกับเรารอบหนึ่งอ่ะพี่เป็กก็คิดว่าเอ๊ะมันจะมีช่องว่างวะวะระหว่างวัยอะไรเงี้ยคุยเรื่องกันเดียวกันว่าอะไรเงี้ย
พี่ว่าเขา กังวล รอบหนึ่ง โดมคบมากี่ปีก่อนแต่งอ่ะ
แปดปีแล้วเนี่ยแล้วนี่แต่งมาแล้วห้าขึ้นปีที่หก
โคตรเร็วเลยอ่ะ
โคตรเร็วพี่
โคตรเร็วเลยอ่ะ
จริงๆพี่เป๊กก็อยู่ในทุกทุกช่วงของโดมอยู่นะ <laughs> ผมก็สี่สิบห้าแล้วอ่ะ
พี่ก็ห้าสิบเลยพอดีจริงๆน้องมาด้วยนะครับวันนี้แต่ว่า
ใช่
เขาขอไปชมวิวกันก่อน
<laughs> ผมเจออาหนุ่ยครั้งแรกก็เจอกับพี่เป๊กเนี่ย
ใช่เหรอ
ใช่ครับผม big fan แกเลยพี่ผมรู้
ผู้ชายอะนะ
ตามไปดูคอนเสิร์ตแบบอย่างนั้นเลยตื่นเต้นนะวันนั้นผมจำได้ผมเจอที่ อาร์ พี เอ็ม อะพี่เป๊กจะจัดงานอะไรสักอย่างวันนั้นชวนแกมา
แกมาทุกวันอยู่แล้วมั้ง
ครับ
คือต้องบอกว่าพวกเราตั้งแต่ถ่าย อี พี แรกยัน อี พี นี้
ครับจริงพี่
สุดท้ายแม่งก็เริ่มที่นั่นหมดอะ
อาร์ พี เอ็ม นี่แบบเหมือนเป็นแบบโรงเรียนโรงเรียน
โรงเรียนโรงเรียน
<laughs> ออกบัตร
ใช่คืออาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมเราถึงรู้จักแบบว่าเนี่ยนักแสดงนักร้องศิลปินเยอะจะเปล่าหรอกเมื่อก่อนมันมันแคบอะ
อืม อืมสังคมมันไม่นะ
สังคมมันแคบ
ถึงกันหมดถึงกันหมดผู้ชมก็น่าจะสงสัยนะว่าเอ้ยพี่เป๊กรู้จักดาราแบบเยอะมากอ่ะคือพอแต่ก่อนเราได้ใกล้ชิดเราเห็นตัวตนกันอย่างเงี้ยมันก็ง่ายในการที่จะสนิทกันนะพี่นะเนี่ยคนละเป็กเนี่ยแหละผมว่าจะทำให้แบบคนที่แบบไม่เคยเห็นตัวตนพี่เป๊กอ่ะกลับรู้สึกเฮ้ยเอ้ยพี่เป๊กมีมุมอย่างนี้เหรออะไรอย่างเงี้ย
พี่จอดปั๊มเมื่อไหร่นี่มีมอเตอร์ไซค์มานี่แถเข้ามาหาพี่เลยจริง
เลย นะ
จะคุยด้วยก็โอเคแล้วอะไรเงี้ย
เอออยากคุยอะไรเงี้ยเฮ้ยพี่เป๊กครับพี่อะไรเงี้ยใช่รู้เลย
ซึ่งเมื่อก่อนไม่เป็นนะ
ว่าผู้ชายเขาชอบอะไรตรงๆง่ายๆใจๆอ่ะ
อาจจะเป็นที่เราคุยเรื่องของพวกเราอะไรเงี้ยเหมือนเหมือนเหมือนเขาอ่ะ
อ่า ใช่ดูเป็นไอดอลเลยตอนเนี้ย
เหมือนยิ่งเทไปเต่านี่ยิ่งเฮี้ยเลย
<laughs> คนดูอย่างเยอะอะ
พี่ก็กลุ้มใจนะตอนแรกอ่ะ
ว่าคำหยาบเยอะ
มันเยอะเราก็เกรงใจแบบว่ากลัวว่าเดี๋ยวเด็กๆดูแล้วแบบแต่มันไม่รู้จะทำยังไงอ่ะ
แต่ยุคนี้มันต้องเลียวอย่างเงี้ยพี่น้องว่านะ
มันก็คือความเป็นเพื่อนนั่นแหละ
ฮะ
ค่ะลูกค้าเติมน้ำมันอะไรคะ
ไฮพรีเมียมดีเซล เอส ครับเต็มถังเลย
ค่ะ เต็มถังนะคะ
ไม่ต้องล้นนะไม่ต้องล้นเอาเต็มพอ
ค่ะ
เจอพี่เป๊กประมาเลยนะ
<laughs>
<laughs> น้องก็ดูประมาเลย
ไฮพรีเมียมดีเซล เอส ไฮพรีเมียมเก้าสิบเจ็ดอ่ะบางจากเขาเอาเข้ามาพี่ว่าดีมากเลยนะสำหรับซูเปอร์คาร์แล้วก็ตัวดีเซลมันมีสารตัวหนึ่งที่ล้างหัวฉีดทำให้หัวฉีดมันสะอาดปุ๊บเครื่องยนต์มันวิ่งได้ยาวขึ้น
อืม เออ
safe ขึ้นนั่นแหละแล้วมันได้รับมาตรฐานยูโร ห้าก็คือแบบลดมลภาวะมีส่วนช่วยลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะรักโลก go green ก็เติมบางจาก
เก้าเจ็ดนี้ไม่เห็นเลยนะพี่นะ
ไม่เห็นนะมีเป็นปั๊มเดียวนะที่มีออกเทนเก้าสิบเจ็ดอะสมัยก่อนเรารถแข่งเนี่ยแม่งต้องออกเทนร้อย
รถซุปเปอร์คาร์ ครับ เอาเทนร้อยนะพี่นะ
นี่ใกล้แล้วนะนี่ใกล้ร้อยแล้วนะ
ใกล้แล้วเออ
ดีเซลตัวนี้ก็โอเคขึ้นเขาแบบเดี๋ยวลองดูวันนี้เอานะ
อืม อีซูซุ V-Cross เครื่อง สามพัน อันนี้เคยเป็นพรีเซนเตอร์เก่าพี่
<laughs>
<laughs> รู้รู้รุ่นหมด วี หก เทอร์โบด้วย
โดมกำลังจะทำ YouTube ท่องเที่ยวเหมือนกันนะครับ
เดี๋ยวต้องขอ
ขอพี่หมูไว้เลย
<laughs> ครับพี่หมูครับฝั่งนี้ฝากตัวครับพี่
<laughs> ขอบคุณมากนะลืมป้ายเปล่าเนี่ย น้องเป็นอะไรประมาทเหรอ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพค่ะ
ขอบคุณครับ
โอเคจ้ะ
เราเติมพลังรถแล้วเดี๋ยวเราเติมพลังคนหน่อย
ครับพี่
เดี๋ยวที่บางจากเขาครบเลยนะโดม
อินทนินผมชอบกาแฟอร่อยเป๊กไปครับพี่พี่พี่สั่งกาแฟก่อนพี่
เออ อ่ะน้องที่ใช้ได้ป่ะสะสมได้ป่ะ อ่าโอเคเดี๋ยวเราเสร็จแล้วเราไปขนอม
ไม่เคยไปครับพี่เป๊ก
ไม่เคยไป
ผมไม่เคยไปขนอม
พี่เคยไปมันก็สวยนะทะเล
ครับ
แล้วก็นอนที่นั่นคืนนึงเลยนะคืนนี้
ดีเลยพี่
คืนนี้ต้องยาวหน่อย
ยาวครับลุยด้วยกันไม่ได้เจอพี่เป๊กก็นานเหมือนกันนะ
โอ้โห งั้นวันนี้ต้องจัดให้หนัก
โอเคพี่โอ้โหเอาเลยเว้ย มาแล้วจ้า
ได้ไหม
ไปพี่ปะ อร่อยเลย
ขนม คือน้ำมันบางจากเมื่อกี้ที่เราเติมกันนะ เขาเน้นเรื่องขึ้นเขาเลยนะ
ครับ อ๋อนอกจากที่พี่บอกว่ามันทำความสะอาดหัวฉีดเนี่ยก็คือเน้นขึ้นเขาด้วย
เน้นเน้นเขาเลยอ่ะ
อ๋อ
ที่บอกว่าขึ้นเขานี้จะเห็นผลมากมันคงมีส่วนผสมอะไรที่ทำให้ของอเมริกานะที่ที่ได้ยินมาที่เขาใช้
อืม อืม
สวยจริงอะนะ
ใช่พี่ที่ผมว่าทุกจังหวัดเมืองไทยมันมีมุมให้ท่องเที่ยวได้หมดเลยอ่ะ
เนี่ย
โอ้สวยจริงอันนี้สวยนะ
มาถึงจังหวัดนครศรีธรรมราชในครั้งนี้นะครับ พี่เป๊กขอแนะนำให้ทุกคนรู้จักกับหนึ่งในเส้นทางถนนที่ว่ากันว่าเป็นจุดที่สวยที่สุดในฝั่งอ่าวไทยกันเลยทีเดียวครับ นั่นก็คือถนนเลียบทะเลขนอมสิชล โดยถนนเส้นนี้นะครับมีเส้นทางที่คดเคี้ยวไปตามทางขึ้นเขา ดูคล้ายกับเกลียวคลื่นทอดยาวไปกับทิวเขาและท้องทะเล สวยงามมากๆครับ การเดินทางของถนนเส้นนี้จะตัดผ่านจากอ่าวท้องหยีอำเภอขนอมไปยังเขาพลายดำอำเภอสิชล รวมระยะทางทั้งหมดประมาณ แปด กิโลเมตรครับ และถนนเส้นนี้นะครับยังเป็นถนนสายอนุรักษ์ธรรมชาติ ที่ตลอดการเดินทาง นอกจากจะได้เห็นวิวทะเลและน้ำทะเลสีสวยๆแล้ว ยังได้ชื่นชมความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติอีกด้วยครับ พี่เป๊กฝากบอกมาว่า แนะนำสำหรับคนที่ชอบการเดินทาง ชอบการขับรถเหมือนพี่เป๊กควรมาที่นี่ครับ ใครที่จะเดินทางจากสิชลไปขนอมอยู่แล้ว แนะนำว่าให้มาใช้ถนนเส้นนี้ นอกจากจะได้ชมวิวสวยๆ จะช่วยประหยัดเส้นทางไปได้ถึง สามสิบสาม กิโลเมตรด้วยล่ะครับ นอกจากนี้นะครับ ใครที่มาที่นี่ก็ยังสามารถแวะมาถ่ายรูปเช็คอิน ชมวิวทะเลขนอมได้ที่จุดชมวิวเขาพลายดำได้อีกด้วยล่ะครับ ที่นี่นะครับเหมาะมากๆครับสำหรับการมานั่งพักและก็มองวิวของทะเลในมุมสูงที่กว้างสุดลูกหูลูกตา สามารถเติมพลังให้กับชาวนักขับได้จริงๆเลยล่ะครับ และสำหรับใครที่ชอบขับรถเดินทางนะครับ พี่เป๊กฝากบอกมาว่าประกันภัยเป็นสิ่งที่สำคัญมาก และก็เป็นสิ่งจำเป็นที่ต้องมีนะครับ เพื่อความอุ่นใจตลอดการเดินทางครับ พี่เป๊กแนะนำประกันภัยรถยนต์ทิปพรีเมียมจากทิพยประกันภัยครับ เพราะว่าถ้าเกิดเหตุขึ้นมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายถูกหรือฝ่ายผิด ไม่ต้องสำรองจ่ายก่อนครับ เขาครอบคลุมดูแลทั้งหมด และก็ดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แถมซื้อง่ายมากๆครับที่ ทิปอินชัวร์ ดอท คอม ครับ เดินทางต่อมามุ่งหน้าสู่ทางใต้สุดของทะเลขนอม จากจุดชมวิวเขาพลายดำเพียง หนึ่ง กิโลเมตร ก็จะพบกับอ่าวท้องหยีหรือหาดท้องหยี ชายหาดที่ตั้งอยู่กลางวงล้อมของเขาเพลาและเขากลาง หาดท้องหยีแห่งนี้นะครับเป็นชายหาดที่เงียบสงบ มีน้ำทะเลสีฟ้าครามไม่ลึกมากครับ เหมาะแก่การเล่นกิจกรรมทางน้ำ ดำน้ำดูปะการังน้ำตื้น หรือจะมาแคมปิ้งก็ได้ครับ ท่ามกลางหาดทรายสีขาวสะอาดทอดยาวเป็นแนวโค้ง มีโขดหินขึ้นเป็นหย่อมๆผสมกับร่มเงาจากต้นปาล์มที่ตั้งเรียงราย ทำให้ทิวทัศน์ของชายหาดแห่งนี้ดูร่มรื่น และสวยงามไม่แพ้ชายหาดอื่นๆกันเลยทีเดียวครับ สำหรับใครที่ชอบความเป็นส่วนตัวอยากหลีกหนีความวุ่นวาย ไปนอนอาบแดด ฟังเสียงของคลื่นลมทะเล พี่เป๊กฝากบอกมาว่าหาดท้องหยีที่จังหวัดนครศรีธรรมราชแห่งนี้พลาดไม่ได้จริงๆครับ ชมวิวกันเสร็จแล้วขับรถต่อมาจากหาดท้องหยีด้วยเส้นทางริมเขาพลายดำเพียง ห้า นาทีครับ ก็จะได้พบกับที่พักสุดชิค วิวอลังการของที่นี่ครับ เอ็กซ์ ซี ขนอม Harbor Bay Resort ที่พักริมทะเลที่พี่เป๊กเลือกมาพักผ่อนสำหรับการเดินทางมาในครั้งนี้ครับ พิเศษมากๆจริงๆครับ เพราะว่าที่นี่เป็นที่พักแห่งใหม่ติดกับทะเลขนอม สามารถเดินลงไปเล่นน้ำพายเรือคายัก หรือทำกิจกรรมทางน้ำต่างๆ ที่ทางโรงแรมเตรียมไว้ให้ก็ได้ครับ และไฮไลท์ของที่นี่นะครับก็คือทุกห้องของที่นี่สามารถมองออกไปเห็นวิวทะเลขนอมได้ทุกห้องกันแบบนี้กันเลยทีเดียวครับ ภายในห้องพักนะครับก็เน้นการตกแต่งในสไตล์บูติกมินิมอลของไม้สีน้ำตาล ให้ความรู้สึกถึงความเป็นธรรมชาติที่เข้ากับวิวทะเลได้อย่างลงตัวครับ ระเบียงห้องเป็นประตูกระจกทำให้เราสามารถเพลิดเพลินกับวิวพาโนรามาของทะเลขนอมที่โค้งทอดไปกับแนวเขา สวยจนแทบไม่ต้องเดินทางไปไกลถึงสมุยกันเลยทีเดียวครับ นอกจากนี้สำหรับคนที่มาเที่ยวทะเลแล้วก็ต้องการที่จะทานอาหารทะเลสดๆ ติดกับโรงแรมนะครับก็ยังมีร้านอ่าวขนอมซีฟู้ดร้านอาหารทะเลคุณภาพวัตถุดิบพรีเมียมส่งตรงมาจากเรือประมง รับประทานคู่กับบรรยากาศดีๆ ริมทะเล ช่วย recharge ความรู้สึกผ่อนคลายหลังจากเดินทางมาเหนื่อยๆได้เป็นอย่างดีครับ เที่ยวจังหวัดนครศรีธรรมราชมาที่นี่ ครบจบในที่เดียวจริงๆครับ
โรงแรมสวยมากพี่ เอ็กซ์
อืม
ซี Harbor Bay Resort
ใช่
เจ้าของชื่อพี่ X
พี่เอ็กซ์โอ้โหมาเต็มที่เลยนั่งอยู่ไหนเนี่ยเดี๋ยวมา
<laughs> น่ารักน่ารัก นั่นน่ะอยู่นู่นอยู่นู่นพี่เดินอยู่
โรงแรมส่วนหนึ่ง ห้องอาหารส่วนหนึ่ง
ส่วนหนึ่ง
บาร์ส่วนหนึ่ง
เออจริงใช่
เจ๋งมาก
ใช่ใช่แล้วทุกห้องเหมือน sea view หมดเลยไหมครับพี่เป๊กเนาะ
sea view หมดเลยครับ
วิวทะเลเต็มเต็ม
วิวทะเลเต็มๆ
<laughs>
เป็นไง happy ไหม
happy ครับพี่ชนนะครับ ครับพี่อืมคนละเป็ก ผมชอบชื่อรายการพี่มากเลยนะพี่
คนละเป็กแฮะ
ใช่พี่
จริงๆมันมีอีกอันนะ
ครับ
ไปกินเหล้าเหล้าลอลิง
พี่ อ๋อ
นั่งเถียงกันในรถถามกันมาอยู่เฮ้ยโดมวันแรกเจอกันวันไหนวะพี่จำไม่ได้นะโดมจำได้
โดมทำการบ้านมาเพราะโดมโดมทำการบ้านเพราะว่าโดมรู้ว่าเดี๋ยวเราอาจจะต้องคุยเรื่องนี้แล้วโดมก็พยายามคิดว่าเฮ้ยผมรู้จักพี่เป๊กมายี่สิบกว่าปีผมรู้จักพี่เป๊กยังไงอะไรอย่างเงี้ยเอาตรงๆเลยอะตอนนั้นน่ะผมก็คบกับคนเก่าเนาะ
<laughs> เยอะ
<laughs> เยอะนะ
<laughs>
โดนแล้วกูอาศัยอยู่คอนโดมิเนียมแถวทองหล่อซึ่งร้าน อาร์ พี เอ็ม เนี่ยก็อยู่ที่ซอยทองหล่อกลางซอยเลยทองหล่อสิบสามจำได้เลยเพิ่งกลับมาจากอเมริกาเอารถรถคันหนึ่งมาเราอยากทำให้มันซิ่งอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็บอกเฮ้ยให้พี่เป๊กแต่ง อาร์ พี เอ็ม ศูนย์รวม
ค
<laughs> วัยรุ่น
ล้าย คล้ายๆหน้าร้านอยู่ทองหล่อแต่ว่าเอออูอยู่รามคำแหง
น่ารักอยู่ทองหล่อ โอ้อยู่รามคำแหงวิคันนั้นว้าวมากนะพี่ขับไปไหนทุกคนว้าวหมดเลยเพราะสมัยนั้น
ว้าวมากนะ
เอ็ม แอล ในเมืองไทยน้อยแล้วอยู่ดีเปิดมาพวงมาลัยซ้ายอีก
พูดเหมือนพี่เจเลยโดนพี่จับจับยัดเองไง
แต่ภูมิใจนะพี่เพราะว่าติดสติ๊กเกอร์สำนัก อาร์ พี เอ็ม ด้วยซึ่งเกิดใครเป็นพวกแบบสายรถซิ่งนะ อาร์ พี เอ็ม นี้แต่ก่อนนี้ก็แบบ ดูดัน
แขกรับเชิญที่มาคนละเป็กอะต้องเริ่มด้วย อาร์ พี เอ็ม กับโคเซ่บาร์มาตลอดเลย
จุดจุดกำเนิดเหมือนผมเลยครับพี่
ใช่เพราะว่าอะไรรู้ไหมโดมอย่างที่เราคุยกันมาคือสมัยก่อนอ่ะมันแคบ
ครับพี่ จริง
เราไปเที่ยวร้านนี้ก็เจอ
ผับเพิบบาร์ไม่ได้มีเยอะอะไรแบบนี้สมัยก่อนเดี๋ยวนี้เขาบอกรังสิตมันร้ายแต่ก่อนผมว่าทองหล่อมันร้ายพี่
ใช่ ทองหล่อมันทองหล่อมันเฮี้ยดีกว่า
<laughs>
ทองหล่อเมื่อก่อนมันก็อยู่แค่เนี้ยเราแวกตั้งแต่อโศกมายันทองหล่อมันก็มีร้านต่างๆที่เราต้องวนเวียน
โฉบไป
หนึ่งในนั้นมันคือ อาร์ พี เอ็ม
ถูก
มือโคเซ่
โคเซ่ใช่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวคนดูงงคือโคเซ่เนี่ยเป็นผับเป็นที่ทานข้าวที่ฟังเพลงที่อยู่ติดกับ อาร์ พี เอ็ม ทุกคนก็จะไปกองกันอยู่ตรงนั้น
ทั้งมาเฟียทั้งดาราทั้งนักธุรกิจเยอะนะ
ก็คนที่ออกคนละเป็กไปหมดแล้วนั่นแหละครับคนเหล่านั้นก็อยู่โคเซ่หมด
แต่ละคนมาเนี่ยไม่ได้นัดหมายนะไม่ต้องพูดถึงพี่ตั้มนะ
ครับ
สมประสงค์อ่ะ
ครับพี่
แกน่าจะนอนนั่น
ครับพี่
สี่โมงเย็นตะกบมาละทรงสิทธิ์ห้าโมงนี่มานี่มาสุดท้ายสี่ทุ่มคือ เต็มเต็มนี่คือพวกเรานะ
ใช่
แทบจะไม่มีคนนอกเลยใช่ไหม
จริงๆก็เหมือนคนคนที่สนิทกันคนที่รักพี่เป๊กคนที่รู้จักกันมากันหมดอะพี่น้องๆอะไรอย่างเงี้ย
น้องๆ
เอ๊ะแต่มีน้องคนหนึ่งผมว่ามันน่าจะนอนนั่นเหมือนกันนะพี่ คุณจินธรรมวัฒนะ
ไอจีน่ะ
<laughs> ผมเห็นเที่ยงก็อยู่แล้วนะรู้จักพี่เป๊กยังไงก่อนที่จะไปเจอกัน อาร์ พี เอ็ม นะฮะคือต้องบอกงี้ย้อนต้องย้อนไปเพื่อนสนิทผมอีกคนหนึ่งซึ่งเป็นรุ่นน้องพี่เป๊กที่เรียนอยู่ภาษามิตรก็คือคุณก้องกรุณ
อ๋อ
ฮะคุณก้องเป็นรุ่นน้องก็ห่างกันหน่อยอ่าไอ้ก้องก้องก็สนิทกับผมแล้วก้องก็จะชอบเล่าแบบเฮ้ยมึงพี่เป๊กเดี๋ยว
ไอ้กล้อง
<laughs> อะไรอย่างเงี้ยเราบอกเฮ้ยพี่เป๊กน่ารักเนี่ยไปสนิทเจอกันเราก็เลยรู้จักพี่เป๊กสัญชัยเนี่ยจากคำบอกเล่าของเพื่อนสนิทเราอีกคนหนึ่งก็คือคุณก้องกรุณซึ่งก้องเนี่ยก็คือเป็นรุ่นน้องที่เอาตรงๆนะมันกลัวพี่เป๊กมากนะพี่
เฮ้ยไม่น่ารัก
ครับพี่มันกลัวพี่มันแบบโเคเฮ้ยพี่เป๊ก <laughs> อย่าเลยว่ะ <laughs> กลัวกลัว
ยี่สิบกว่าปีแล้วนะกระโดมเนี่ย
ครับใช่
อย่างที่บอกอ่ะคนจะนึกว่าแบบเอ๊ะทำไมพี่ดันไปรู้จักแบบว่า
ดารา
ดาราศิลปินนักร้องนักแสดงเยอะเลยเปล่าหรอกคือจริงๆเราอยู่รวมกันมา
ศิลปิน ใช่ใช่ใช่
ตั้งแต่เนี่ยยี่สิบปี
สังคมมันแคบนะพี่จริงจริงสังคมมันแคบคือด้วยความที่มันแคบแบบผมเลยมองว่าทุกคนก็ถ้าใครทำอะไรไม่ดีมันถึงกันหมดเพราะฉะนั้นทุกคนอยู่กันด้วยความแบบรักถ้อยทีถ้อยอาศัยช่วยเหลือกันอะไรอย่างเงี้ยพี่ใช่
ทั้งนั้นเลยนะ ใช่ มีเรื่องอะไรก็
ยกหูกันใช่
ยังไงดีอ่ะ ก็เราก็สนิทมาตั้งแต่วันนั้นแหละที่โดมเริ่มแต่งรถมาใช่ไหม
แต่งรถเสร็จ
พี่ก็
เริ่มมีความรัก <laughs> พี่เป๊กบอกกูสั่งไม่พูดแล้วนะนอกจากเป็นพี่ที่รักเป็นกรรมการห้ามมวยด้วยครับ <laughs> มันทำให้เรื่องจากแรงมันก็กลายเป็นเบาอะไรเงี้ยเพราะต่างฝ่ายต่างก็เกรงใจ
แต่เวลาเรื่องกูไม่มีใครเข้าเลย
โอ้โหพี่ใครใครจะกล้าครับพี่
ปล่อยกูซวยอยู่คนเดียว
<laughs> ส่งใจช่วยพี่อยู่ครับ
ทุกคนแค่โทรมาเป็นกำลังใจให้นะที่ผายไม่มีใครช่วยสักคนเจอมาดามเข้าไปเนี่ย
<laughs> ครับพี่พอมีเรื่องราวของพี่เป๊กอันนี้อันนี้น้องถามนะมันเลยเป็นสิ่งที่ทำให้เหมือนแบบอยากจะปิดโคเซ่หรืออะไรไปด้วยไหมพี่เกี่ยวไหมเกี่ยวไหมไม่เกี่ยวใช่ไหม
อืม ไม่ใช่ ปิดโคเซ่มันเพราะพี่หนุ่มกับชาย
อ่าฮะ เอาเหรอพี่
มีวันหนึ่งอ่ะพี่หนุ่มกับชายน้องพี่หนุ่มอ่ะ
ครับ
เขาก็อยู่คงมีคนมา หาเรื่องแกแหละแล้วเขาก็
มีคนกล้าเรื่องแกด้วยเหรอพี่เดี๋ยวก็ไม่โอ้รู้อ๋อโอเค
คงคงมีอะไรกันมาก่อน ขับ รถผ่านมาหน้าโคเซ่ปัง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 
ยิง อือหือ
จริงๆ
อือหือ
พี่หนุ่มกับชายเล่าให้ฟังว่า
ครับ สาดเลย
เฮ้ยไอ้เหี้ยแม่ง
หมอบกันหมด
นะหมอบทั้งร้าน
อ่า
เราก็ไม่รู้ว่ามันคือกระจกกระจกแตกแหละเห็นแต่พี่กลับมาปุ๊บอะบังเอิญมันหน้าฝนเรามารู้ว่าโอ้โห
รั่วหมด
รั่ว
เดี๋ยวนะแล้วมันกล้ายิงเข้าร้านเลยเหรอพี่
ใช่
แสบมาก
วันนั้นมาเราก็เลยแบบว่าข่าวเขอคงออกอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เคไม่เป็นไรแต่กลับดีซะอีกจากนั้นไปโคเซ่ก็เลยห้ามคนนอกเข้า
อ่า
ปิดประตูเหล็กหน้าร้านเลย
ก็เลยเป็น safe house เลยคราวนี้
safe เลยซึ่งจริงๆแล้วอะโดม
ครับพี่
โคเซ่อะรู้จักกันแบบแน่นๆจริงๆก็คือตอนที่
safe house นี่แหละ
safe house นี่แหละเพราะว่าตอนนั้นแต่ละคนก็เป็นดาราเยอะคนนอกก็เยอะ
ฮะ
เราทำอะไรมันก็
อ่าเราไม่รู้ใครเป็นใครนะพี่นะ
ต้อง พอหลังจากนั้นมาคือโอ้โหมึงเอ้ยถอดกางเกงถอดกางเกงเดินแก้ผ้ายังโอเคเพื่อนเราหมด
จริง
นึกออกป่ะ
<laughs> คราวนี้แหละเอางี้ไปย้อนดูเทปวันเกิดพี่เป๊กนั่นแหละครับ
ดีนะ
<laughs> อันนั้นมาทั่วประเทศนะใช่มาทั่วประเทศ
ทำไมโดนไม่ไปอ่ะ
ดมติดงานพี่เป๊กครับโทษโทษทีพี่
นี่ไง มึงติดงานวันเกิดพี่เอาอีกแล้ว
ไม่ดม ไม่ใช่รับงานไม่แล้ว
วันนี้เยี่ยมอนเลย
อุ้ยตายห่าผมไลน์ไปบอกพี่เป๊กนะครับพี่เป๊กครับ happy birthday นู่นนี่
มึงไม่ต้อง happy birthday หรอก
<laughs> ชนครับพี่ <laughs> โอเค
มันนี่เปลี่ยนเรื่องเลยนะ
<laughs>
ถ้าพูดถึงว่า
ครับ
เรื่องงานอะ
ครับ
ละครคงไม่ไม่ค่อยได้
แผ่วๆแล้วครับพี่เป๊กละครเสนอนะพี่เสนอมาหลายเรื่องแต่เอาตรงๆก็ถามใจตัวเองช่วงโควิดเฟสหนึ่งอะผมยังติดถ่ายละครช่องสามอยู่เรื่องหนึ่งนี่ยังไม่
แผ่วๆนะ
on เลยเห็นว่าจะ on ปีนี้น้ำผึ้งขมพี่
ชื่อ อืม
นั่นแหละครับผมก็ถามตัวเองว่าจริงๆแล้วเราชอบไหมกับละครเล่นมาหกเรื่องทั้งชีวิตเนี่ยหกเรื่องเท่านั้นพี่ไม่ได้เล่นเยอะนะ
นะ หกเรื่องนี้หกปีนะหมายถึงอะ
หกเรื่อง ก็เรื่องแล้วเกือบปีอ่ะใช่พี่ใช่เราก็ถามตัวเองว่าจริงๆมันก็ไม่ได้ขับให้เราออกมาทำงานเท่าไหร่อ่ะเราไม่ชอบอ่ะพี่เอาตรงๆเราเราเริ่มมาจากร้องเพลงเนาะแต่ว่าตอนนั้นผู้ใหญ่แกก็อยากให้เล่นเออเราก็โอเคลองดูแต่ว่าถ้าให้ชั่งน้ำหนักกันนะยังไงก็ชอบเพลงมากกว่าครับพอจบโควิดมาก็บอกกับตัวเองว่าฉันจะกลับไปโฟกัสกับเพลงแล้วเนี่ยครับตั้งแต่โควิดประมาณปีกว่าผมก็ปล่อยมาสามซิงเกิลแล้วแล้วก็บวกกับกระแสเก้าสิบเนี่ยพี่ช่วงนี้มันเหมือนกับมันกลับมา
เรื่องละเกือบปีถูกไหม แม่ เสือกไปเอี่ยวสมชายด้วยนะ
ไปทัวร์กับพี่เต๋ามาด้วยฮะเต๋าโดมพี่
ไอ้เต๋า มันโอเคนะเต๋าอ่ะ
น่ารักมากพี่เป็นหนึ่งในพี่ชายผมเหมือนกัน
แปลว่าไม่ชอบมอส
เดี๋ยวโอ้โหกูสะดุดเลยนะ
<laughs> กูหาเรื่องอีกแล้วเนี่ย พูดเล่นไม่หรอก
ไม่สนิทเท่าพี่เต๋าด้วยความว่าคนละค่ายกันแล้วแต่ก่อน ไอ เอส Grammy นะพี่ก็รู้ว่า
อ๋อทำไม
มาเจอกันไม่ได้แต่ท้ายสุดแล้วเวลาทำงานเสร็จไปไปกินเหล้ามันก็อยู่ร้านเดียวกันนั่นแหละ
แหม
เข้าใจได้
ไอ้สมชายนี่ไปทุกงานเลยนะไอ้สัตว์อีกสักเทปไหมไอ้เต๋า
<laughs>
กูจะเอาเต๋ากับมอสมาออกให้ได้คอยดู
เอ้ยพี่ชวนผมมาด้วยนะพี่
มันกรรมการนะพี่ว่าวันนั้นต้องเอาพี่หนุ่มมาว่ะ
<laughs> แล้วพวกหนุ่มสอนรามมาด้วยคนไหมพี่ <laughs> ผมว่ายับเลยนะพี่ครับชนครับพี่เป๊กครับ
โอ้โห
นี่เมทัลไง
ไม่ใช่ไง
ชวนมาคุยด้วยไหมครับพี่เป๊ก
ได้ไหม
ได้ดิครับพี่ดูท่า
มาดิ หนูเอ้ยหนูเอ้ย
โซดาหน่อย <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่มาคุยหน่อยคุยหน่อย
มาคุยหน่อยคนเดียวที่คิดถึง
ที่รักเธอเป็นดังดวงใจ
น้องได้เหมือนพ่อเปล่า
หนูว่าหนูอะได้เสียงเขามานะ
จริงป่ะพร้อมยัง
นี่ถามคนนี้ค่ะ
ก็ต้องอยากไปเตรียมตัวมีบุตรมีครรภ์อย่างเงี้ยผู้หญิงก็จริงๆเราควรตรวจควรเตรียมร่างกายนะพี่
คือโดมเนี่ยนะก็
ผมก็ไม่เด็กแล้วนะพี่
สี่ไม่เกี่ยว
โอ้โห
ผมสี่สิบห้าเลยนะพี่
ใช้คำว่าไม่เด็ก
สี่สิบห้าลูกจบมหาลัยนี่คือหกสิบห้าตายฮา
หกสิบกว่า
ได้อยู่
ที่เวทานีดีกว่าอันนี้ไม่ได้โฆษณานะพี่ก็เวทานี
พี่เป๊กมีลูกตอนอายุเท่าไหร่
พี่สามสิบ
โหกำลังสวยเลยพี่แต่น้องอะยังได้เพราะน้องเราห่างกันรอบหนึ่งพี่
สาม
โอ้ยังได้อยู่แต่เร็วๆเดี๋ยวเดี๋ยวเชื้อมึงหมด
ใช่พี่ก็ดูเริ่มจางๆแล้ว
<laughs>
จะมีตอนก่อนโควิดเลยนะแต่งงานก่อนโควิดพอเสร็จสักประมาณจากนั้นไม่ถึงเดือนก็ล็อกดาวน์แล้วก็เอาไงวันนี้อยู่บ้านกันยาวเนาะอยู่ไปอยู่มาก็ชิลดีเลยคิดว่าเฮ้ยอย่าเพิ่งมีไม่ใช่อะไรพี่ ฉีดวัคซีนเยอะไม่ได้ด้วยคนนี้แพ้เป็นภูมิแพ้หนักคุณหมอก็เตือนบอกว่าเออก็ไม่ไม่ควรที่จะฉีดอะไรที่มันแรงเกินไปอะไรอย่างเงี้ย
พี่ว่าต้องรีบนะแนะนำแนะนำเวทานี
แนะนำนะพี่เนาะ
ตัวพี่เองมีมีน้องคนหนึ่งน้องสาวลูกเราอะลียา
อืม
ไม่มีน้องคือเขาต้องการ มีน้องมากเลยต้องการเพื่อนอยากมีน้องทำหน่อยแบบ
อืม <laughs> จริงปะเนี่ยมาบอกพี่แบ๊กว่าทำหน่อย
จริงๆ คือเขารู้นะว่าแม่เขาท้องไม่ได้อยากมีน้องอยากมีน้องเราก็พยายามนะยันสุดท้ายแล้วมันไม่ได้จริงๆอะ
อืม อืมอืม อืม
ในใจพี่อะ คือเรารักลียามากแล้วอะ
อืม
เราไม่อยากแบ่งความรักของเราไป ให้คนอื่นอะ
<laughs> เข้าใจเลยพี่
ถึงจะเป็นลูกเราคนใหม่เกิดขึ้นมาพี่ก็พี่ก็ยังไม่รู้จักเขาไงเราไม่อยากแบ่งแบบอยากให้เขาแบบ
เออ แต่น้องน่าจะพ้นช่วงช่วงที่ว่าคิดอย่างนั้นแล้วมั้งเพราะสิบห้าแล้วผมว่าน้องโตแล้วเร็วเลยอะ
โตไม่พอมันนิสัยมันเหมือนพ่อด้วยคือโทรไปเนี่ยเหรอ ว่าไงดีได้ทำไมไม่โทรหาดีเลยโทรแล้วไม่รับโทรไปทำไมอีกอะ
นี
เมื่อ่วานนี้เองอย่างเงี้ย
แล้วพี่อือหือ
กูส่ง สติ๊กเกอร์ร้องไห้ให้มันเลยอ่ะเบาๆก็ได้ไหมลูกเอ้ยคือนิสัยมันมา
มาทาง
เหมือน
มาเต็ม
พี่
กัน
เลยอ่ะ
มาเต็มมาเต็ม
แต่หนูเป็นเหมือนเหมือนของพี่เป็กเลยอะค่ะกับคุณพ่อเรื่องไม่รับโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ยคือคุณพ่อก็เป็นคนเหมือนฉายชอบฉายเดี่ยวอะ
อะไรอ่ะ พี่เนี่ยพ่ออะไรมานะ
พ่อพี่หนู
ต้องตอบเดี๋ยวนั้นเลยอ่ะ
แล้วเราค่อนข้างรู้ว่าเขารักเราอยู่แล้วทำอะไรไปเราก็รู้สึกว่าเรารักเขาอะเราไม่จำเป็นต้องมาแบบเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆแล้วอะมันมันไม่ค่อยดี
ไม่รู้ลีอาจจะดูเทปนี้เปล่าพี่เองอ่ะก็ไม่โทรหาลียาถ้าเขาไม่โทรมาพี่ก็ไม่โทรเขาจะกับแม่เขาอะแต่เมื่อไหร่ที่แม่กับลูกมีปัญหาเนี่ย
ครับ
คือลียาจะเดินหาพ่อนะ
อืม
มันดีอย่างงู้นอย่างนี้นะ
อืม
เราก็โอเคนะที่ลูกไม่โทรหาไม่อะไรเรารู้ว่าเรารักกันแต่มึงนิดนึงได้ไหมอ่ะ
ใช่ใช่บางทีการแสดงออกมันก็จำเป็นนะพี่
พี่เห็นลูกคนอื่นอย่างเงี้ยอืมดี
เขาจะแบบทุกวันเลยเนาะเออ
อืมอ้อนอ้อนอ้อน
ใช่มันน่าจะเป็นสไตล์ของครอบครัวแหละแต่ต้องแบบขอบคุณพี่เป็กเลยค่ะเพราะว่าที่นี่แบบสวยมากแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้มาทะเลกันสักพัก
เรียกกูคิดในใจเว้ย
ใช่เราไม่ได้มาทะเลกันสักพักแล้วพี่
ชิลเลยค่ะ
อยู่ต่อสักวันไหม
เออ
อี พี หน้านี่ hardcore นะ
hardcore เลยเหรอพี่ได้เลยครับพี่
อืม สุขทันทีที่เที่ยวไทยเห็นไหม
อ๋อมาแล้วนี่ไงสวยพี่สวยเลย
มาแล้ว
โอ้โหแสงสุดท้าย
มา
ชนแก้ว
คนละเป็ก
ครับพี่
พูดตรงนะพี่ไม่ค่อยเห็นผู้ชายหล่อนะ
โอ้โห
จริงพี่ยังอยากสอยดากมันเลยเนี่ยพี่ไม่ได้ชม
ครับพี่คุณครับ
มึงอย่าเหลิงโดดน้ำไปนะ ไปหลอกล่อน้องเข้ามาเปล่า
ก็น่าจะทรงนั้นแหละครับพี่ <laughs> พี่คนนี้น่ารักมากเลยอ่ะชื่ออะไรอะไรเงี้ยชื่อเมทัล
แล้วรู้ไหมพ่อคือใคร
ไม่รู้เลยพี่ติดอยู่อย่างเดียวคนบ้าอะไรวะชื่อเมทัล
เขาก็แบบมานี่มา
อย่างนั้นเลยเหรอ
เราว่าเขาดูเหมือนขี้เก๊กโอ้ยแบบเป็น
นี่ก็น่าจะหมั่นไส้อยู่ในเชิงแห้ละ
มันไส
เอาน้องเขาเข้ามาเนี่ย
ครับ
มีเป้าหมายเลยใช่ไหม
ผม follow ไอจี
ไอจี
คนเดียวนะพี่คือคือเขา
จริงเหรอวะ มึงกดพี่เดี๋ยวนี้เลยมึงครึ่งชั่วโมงผ่านไปพี่ก็ยังนั่งเฉยๆอยู่บอกเฮ้ยน้องพยาบาลมึงช่วยไปเรียกธัญญามาหน่อยได้ปะ
โอ้ยซื้อสลาก
แฟนออมสิน เร็วๆสิ
สรุปแล้วคือหลอกเมียมาเลี้ยงข้าว
<laughs>
<laughs> เลี้ยงข้าว
ถึงขนม
ถึงขนมด้วยนะ
ไปยัง
ไปแล้ว
ไปแล้ว
ขอบคุณครับ
เอาเก็บไว้ซื้อสลากด้วยเก็บเงินแบบน่ารัก ถอนโอนจ่ายง่ายในแอปเดียว
พาน้องโดมเมท่านมา ออกคนละเป็กดันเลี้ยงอีกนะขอบคุณมากเลย
โอ้โห เป็กเลี้ยงบ่อยแล้วครับ
thank you
ยินดีค่ะเพราะว่ามันโอนง่าย
หวังผลอะไรป่ะน้อง
หวังค่ะ
และสำหรับวันนี้นะครับพี่เป็กอยากเชิญชวนทุกคนให้มาออมเงินในรูปแบบสลากออมสินพิเศษหนึ่งปีเริ่มต้นออมเพียงหน่วยละหนึ่งร้อยบาทฝากครบกำหนดนะครับได้รับเงินคืนทั้งเงินต้นและดอกเบี้ยครับและพิเศษขึ้นไปอีกครับครบรอบหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปีธนาคารออมสินนะครับเขาก็มีจัดแคมเปญที่ยิ่งใหญ่ลุ้นรับรางวัลที่หนึ่งมูลค่าหนึ่งร้อยสิบเอ็ดล้านบาทสามารถฝากได้ทั้งในรูปแบบสลากออมสินที่ธนาคารออมสินทุกสาขาหรือจะแบบดิจิตอลนะครับที่แอปพลิเคชัน MyMo ก็ได้เหมือนกันครับตั้งแต่วันนี้นะครับ ถึงวันที่ สิบห้า พฤษภาคมนี้ และก็จะจับรางวัลที่ หนึ่ง มูลค่า หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ล้านบาทในวันที่ สิบหก พฤษภาคมนี้ครับ ไปออมเงินกันเยอะๆนะครับ เพราะว่าใช้เป็นเท่ากับออมครับ
ใช้เป็นเท่ากับออม
คือใช้ซื้อของเพื่อต่อยอด
คุณย่าครับ
ใช้เพื่อคนอื่น
ผมจะชวนคุณย่าไปเที่ยวครับ
แต่อย่าลืมว่าใช้เท่าไหร่ออมไว้ สิบเปอร์เซ็นต์
แน่นอนครับคุณย่า
ออมให้ได้ สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์เพื่อลดความเสี่ยงยากจน